สวัสดีจ้า มื้อนี้รัฐสิพาเฮ็ดอันพริกแกง พริกแกงสูตรมังสวิรัติเด้อจ้ะ เพราะว่าทุกวันอังคารนี่ รัฐสิกินอัน มังสวิรัติ แล้วก็สิบ่กินเนื้อสัตว์เด้อจ้ะ รัฐสิมาเฮ็ดอันพริกแกงไว้ท่าแกง เฮ็ดน้ำยา แล้วไว้ท่าผัด เฮ็ดน้ำยานี่ก็ มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดน้ำยาอัน มีกะทิ สิใส่แต่ไข่อย่างเดียวจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยจ้ะ
เอาตะไคร้ลงไปปั่นกับอันข่าก่อนเด้อจ้ะ ใส่ข่าลงไปเด้อจ้ะ แล้วก็ใส่กระเทียม หอมแดง ใส่น้ำจักหน่อยเด้อจ้ะ ปั่นให้มัน ปั่นได้
พอปั่นเริ่มละเอียดแล้วรัฐก็สิใส่อัน ใบมะกรูดลงไปเด้อจ้ะ ไปปั่น กับทุกอย่างอีกรอบ เพราะว่ารัฐบ่มีอันผิวมะกรูดรัฐเลยใส่ใบมะกรูดใส่อันใบมะกรูดเอาก็ได้เด้อจ้ะ แล้วก็ปั่นเลยจ้ะ แล้วก็เอาพริกลงไปปั่นเลยจ้ะ พอปั่นทุกอย่างละเอียดแล้วรัฐก็สิเติม เต้าเจี้ยวเด้อจ้ะเต้าเจี้ยวอันนี้เป็นเต้าเจี้ยวของเจ เติมเต้าเจี้ยวแทนกะปิจ้ะ แล้วรัฐก็สิใส่เต้าหู้ยี้แดงเด้อจ้ะเพิ่มสีสันนำ เต้าหู้ยี้แดง เดี๋ยวรัฐก็สิใส่โคชูจังนำเด้อจ้ะ ไผบ่มีก็บ่ต้องใส่ใส่แค่เต้าเจี้ยวก็พอจ้ะอันนี้รัฐใส่เพราะว่าเพิ่มสีสันให้มันงามซื่อๆจ้ะ แล้วก็ปั่นรวมกันเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ รัฐซิมเบิ่งวังหนึ่ง รสชาติแซ่บคักจ้ะคล้ายๆแจ่วบองนี่แหม สิเฮ็ดพริกแกงคือออกมาเป็นรสชาติแจ่วบองเลยจ้ะ แต่ว่าเลิศมากเลยจ้ะเดี๋ยว รัฐสิมาเฮ็ดน้ำยามีกะทิ สิมาเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บนัวปานใดเด้อจ้ะ เบิ่งเอาโลดพี่น้องสีสัน ให้ก็ว่าแจ่วบองว่า รสชาติก็คือแจ่วบองเลยจ้ะ แซ่บคักพี่น้องข้าวสวยข้าวเหนียวจ้ำข้าวเหนียวก็คือสิแซ่บลองเบิ่งเด้อจ้ะ